เนี่ย
สิเปิดสองโตจ้า แม่กำไรจ้า
แม่พี่ปาน
143บวกจ้าท้องได้4 เดือนแล้วจ้า
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับเบิ้มพันล้านจ้า แม่ถุงเงินจ้า ท้องกับลูกพ่อใบยกจ้า
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เราอยู่กับคุณพี่ปานเนาะ
จ้า
อยู่บ้านใดก่อนพี่ปาน
บ้านหนองมะอื้อ บ้านหนองทุ่มหนองมะอื้อจ้า
ตำบลวังหินลาด
ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับมื้อนี้
สิเปิดสองโตจ้า
ไปพุ่นดูไปเร็วๆ ไปเบิ่งควายแม่ลูกเด้อพี่น้องอันนี้เป็นลูกตัวนั้นเนาะ
จ้า
ไปพุ่นเร็วๆ ขี้ดื้อหลายเด้อพี่น้องผู้ใดมักควายขี้ดื้อพ่อพันธุ์นี่ไปเลี้ยง
บ่อยู่นำแม่ดอก ไปเล่นน้ำตัวอื่น
มาเบิ่งแม่ก่อนแล้วซื้อว่าแม่หยังก่อน
แม่กำไรจ้า
แม่กำไร ความสูงแล้วเท่าไหร่พี่ปาน
143บวกจ้า
143เป็นควายอ่างใหญ่เด้อพี่น้อง
จ้า
นมเราคือไข่แต่เป็นแต่น้ำนมดี
ท้องได้4 เดือนแล้วจ้า
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับเบิ้มพันล้านจ้า
ตรวจท้องแล้วเนาะ
ประกันท้องแล้วจ้าได้4 เดือนแล้ว
ท้องกับเก้าเจริญ
บ่นั่นใบลูก ลูกเป็นลูกเก้าเจริญจ้า
โอ้ลูกเป็นลูกเก้า ท้องนี่เป็นท้องเบิ้มเนาะ เบิ้มพันล้าน อันนั้นลูกซ้ายเรา ลูกซ้าย เก้าเจริญ รับประกันท้อง
ประกันท้องเลยจ้า
แม่กำไรกับลูก เบิ้งใบลูกเนี่ย อันนี้เป็นเบิ่มพันล้านอยู่ในท้องเด้อพี่น้อง เก้าเจริญ ลูกชาย ได้จากเดือนแล้วลูกชายเรา
ได้ 5 เดือนกว่าจ้า
เดือนกว่า เอกสารครบ แม่กำไรกับลูกสิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้22,500จ้า
225,000
จ้า
ไว้ห่างดีครับพี่น้องห่างลามดีดี ลำตัวยาว
ลำตัวยาว
ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้อยู่จ้า
ครับอ่องคอเราก็ดีดี อันนี้ลูกชาย ครับ ท่านผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างมาหาพี่ปานได้ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
093
ครับ
468
ครับ
7313
ครับ กิ้งก้างมาหาได้ ไปเบิ้ง อันนี้เป็นแม่เตี้ยวหวานพี่น้อง สนใจตัวใดก็กิ้งก้างมาหาพี่ปานได้ ครับพ่อๆกับตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วชื่อว่าแม่หยังครับ
แม่ถุงเงินจ้า
แม่ถุงเงิน อันนั้นบ่แม่นลูกดอก ลูกตัววังใดนั่นนะพี่น้อง โคมวังใดนั่นซื้อสองได้สาม ตัวนี้ซื้อหนึ่งได้สอง สูงเท่าไหร่แม่
อันตอนบ่ทันได้ท้องได้ 37 เดี๋ยวนี้ท้องใหญ่แม่น 36 เลยจ้า
ครับ ท้องกับตัวใดฮะ
ท้องกับลูกพ่อใบหยกจ้า
ท้องกับใบหยกเนาะ
แม่น
เอกสารอยู่หน้ารถพี่น้อง มีเอกสารครบ ตัวนี้รับประกันท้องบ่เนี่ย
ประกันท้องจ้า ท้องแก่ท้องใหญ่แล้ว
ตัวนี้ก็รับประกัน
5-6 เดือนแล้วจ้า
เราได้ลูกจักตัวแล้วฮะ
ลูกสองในท้องจ้า
ราคาสิเปิดไว้เท่าไหร่พี่บาง
เปิดไว้ 79 จ้า
79,000 เนาะ
จ้า
กิ้งก้างมาด่วนๆเด้อพี่น้องตัวนี้ ซื้อหนึ่งได้สอง ผมแรกซื้อสองได้สาม ครับ มักตัวใดหรือว่าสิยกชุดทั้งสามนี่ก็ได้
อ่างไงตัวนี้
บ่มีตำหนิเนาะพี่ดาเนาะ
ประกันตำหนิให้เลยจ้า
ครับ เป็นตาให้น้ำนมดีแท้ นม หัวนมดี ครับ คันสนใจตัวใดก็กิ้งก้างมาได้ สั้นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ